โอเค นักเรียนอันนี้เป็นชิ้นงานที่ 5 นะ เดี๋ยวก็เปิดโจทย์ขึ้นมาดูก่อน ก็จะเป็นรูปนี้นะ รูปนี้ก็จะมี เราก็มาดูว่าเราต้องทำอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา แบบเป็นสี่เหลี่ยมตันๆก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องเจาะรูตรงกลางนะ 2นะ2เจาะรูตรงกลาง3เราจะต้องเซาะร่องข้างใต้นี้เห็นไหม เซาะร่องข้างใต้นี้ ไปยาวเลยเนาะเนี่ยเซาะร่องเนี้ย ต่อมาก็จะ เป็นรูปเกือกม้า นะทำเป็นรูปเกือกม้าสองฝั่ง แล้วก็เติมความสูงของเกือกม้าขึ้นมา ทีนี้ความสูงของเกือกม้ามันอยู่ตรงนี้นักเรียน ครูจะให้เปลี่ยนจากเลข5เนี่ยเป็นผลบวกของเลขที่ของผู้ที่ทำอยู่นะ เพราะนั้นนอกนั้นทุกคนก็จะเหมือนกันยกเว้นความสูงของเกือกม้า ใครเลขที่น้อยๆก็จะแบนๆ ใครเลขที่เยอะๆมันก็จะสูงขึ้นไปนะ โอเคเรามาทำอันนี้ก่อนนะ เราก็มองจากด้านบนมา40คูณ80นะอันนี้นะ40คูณ80เปิดโปรแกรมขึ้นมา เปิดโปรแกรมมาแล้วเราก็ เลือก part นะก็กดโอเค มันก็จะโหลดเครื่องมือขึ้นมา ปึ๊บ พอโหลดเครื่องมือขึ้นมาเสร็จเราก็คลิกสเก็ต แล้วก็คลิกสเก็ตอีกทีนึง เราจะเลือก Top View Top Plane พูดผิด Top Plane ก็คือตรงนี้นะแต่ถ้าเรากดตรงนี้มันจะไปโดน Front Plane ให้เรากดตรงนี้หรือจะหมุนมาก็ได้ หมุนมา อย่างเงี้ยแล้วก็คลิก Top Plane อย่าให้มันบังกันเงี้ยดูนะคลิกปุ๊บ อ้าวนี่มัน Front Plane นี่หว่า เอาใหม่เอาใหม่ Exit
เอ๊ะ
ก็สเก็ตใหม่ นี่มัน Front Plane ไม่ได้ แล้วก็ Exit
ป๊าพูดอะไรอ่ะ
ถ้าเรากดผิดนะสมมติเรากดผิดกรณีเรากดผิดเรามาเลือก Top Plane ตรงนี้
ป๊าพูดอะไรอ่ะ
นี่นะ เลือก Top Plane เราก็หมุนมาพอมันเป็น Top Plane เนี่ยพอเราติ๊กเลือก Top Plane นะใช่ไหม แล้วเราก็คลิกตรงนี้ นี่ต้องให้มันขึ้น top plane อย่างนี้นะ อันนี้คือถูก ต่อมาเราก็จะวาดสี่เหลี่ยม เลือกสี่เหลี่ยมแบบที่เลือกจากจุดกลางนะ center rectangle เนี่ย กดคลิกปุ๊บ เราก็ติ๊กจุดกลาง แล้วก็เอาเมาส์ลากออกไปมันจะเป็นสี่เหลี่ยมลากมาอย่างนี้ แล้วก็วาง แล้วก็ Smart Dimension ด้านข้างนี้ 40รู้สึกครูจะลืมตั้งหน่วยเห็นไหมนี่ ข้างนี้ 80กรณีที่หน่วยมันผิดอย่างเงี้ยนะ หน่วยมันผิด ให้เราไปที่ setting document property เลือกหน่วย ISO unit มิลลิเมตรโอเคเนี่ยพอเราเปลี่ยนหน่วยปุ๊บ เมื่อกี้มันหน่วยมันเป็นนิ้ว พอเปลี่ยนปุ๊บเลขมันจะเพี้ยนเห็นไหม เราก็คลิกตรงนี้เราแก้เป็น 40 อันนี้แก้เป็น 80 มันก็จะเล็กแบบเนี้ย เราก็ซูมเข้าไป เราก็เลื่อนนี้กลับมานะเลื่อนกลับมาได้เลยนะคลิกลากแล้วเลื่อนกลับมา ซูมเข้าไป อันนี้กรณีถ้าลืมตั้งหน่วยนะ โอเค ได้ 40 80 บน top plane สี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วเราก็ไปที่ feature แล้วก็ extrude ก็คือเติมเนื้อขึ้นไป ความสูงเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดไปดูโจทย์ก่อน 40 80 แล้วความสูง 25 นะตรงนี้ ความสูง 25 เราก็ใส่ 25 ติ๊กถูก ได้ละ step แรก step แรกเสร็จแล้ว ต่อมาเราจะขึ้นสเก็ตอันใหม่ เราจะเจาะรูตรงกลางข้างบนนี้ เราก็ต้องเลือกสเก็ตทีนี้มันจะขึ้นแบบนี้ พอกดสเก็ตปุ๊บ มันจะขึ้นเหลืองๆ เหลืองๆนี่หมายถึงว่ามันไม่รู้ว่าจะให้สเก็ตบน plane ไหน จะเป็น top front side หรือว่าบนชิ้นงานก็ได้ อย่างแรกเลยพอเรากดสเก็ตปุ๊บ เราต้องเลือกก่อนว่าเราจะสเก็ตบนไหน เราจะสเก็ตบนแผ่นข้างบนนี้ เราก็คลิกข้างบนนี้ตรงไหนก็ได้ เนี่ยบนพื้นผิวเนี่ย คลิกปุ๊บ ไอ้เหลืองๆฝั่งนี้ก็จะหายไป เราก็ตั้งฉากมัน เซตให้มันตั้งฉากนะ เลือกมุมมอง แล้วก็คลิกด้านบน ด้านบนเนี้ยปุ๊บ มันก็จะหันขึ้นมา เพื่อให้เราวาดวงกลมได้อย่างสะดวก เดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูขนาดหน่อย 14 เส้นผ่านศูนย์กลาง 14 นะ ดูสัญลักษณ์ให้ดีนะ ถ้าเป็นตัว R คือรัศมีนะ รัศมีคือครึ่งเดียว แต่ถ้าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือจากขอบถึงขอบเลย เส้นผ่านศูนย์กลาง 14 คำว่า through นี่คือเจาะทะลุนะ เจาะให้ทะลุเลย บางทีมันมีเจาะครึ่งเดียว เจาะหน่อยเดียวนะ อันนี้คือเจาะให้ทะลุ เส้นผ่านศูนย์กลาง 14 เจาะทะลุ โอเค เราก็ทำเลย เส้นผ่านศูนย์กลาง 14 เสร็จแล้ว ทีนี้เวลาเจาะเนี่ยมันคือการตัดเนื้อนะ ถ้าเราไปที่ extrude เนี่ยมันจะเติมเนื้อสูงให้เป็นวงกลมอ่ะครูหมุนให้ดู วงกลมเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นมา เราจะไม่ใช้ extrude เราจะใช้ extrude cut ตัวนี้ นี่ตัวใหม่ที่เรียนต้องเรียนรู้ อันนี้นะ extrude cut เรากดปุ๊บ มันจะตรงกันข้ามก็คือแทนที่จะเพิ่มเนื้อมันจะตัดเนื้อแทน มันจะตัดเนื้อทะลุลงไป เราก็มาดูความมันก็เซตความสูงได้ ทีนี้ถ้าเราขี้เกียจเซตความสูง เราจะให้มันทะลุ เรามาเลือกตรงนี้ เปลี่ยนจากคำว่า blind blind เป็น through all through all แปลว่าทะลุผ่าน เราก็หมุนดูดีว่ามันลงไปถึงไหมนี่ไง เนี่ยทะลุนะ ไอ้เหลืองๆ ถ้าเราหมุนดูแล้วโอเค เราก็ติ๊กโอเค
คนคนคนให้มันเป็นสีชมพู
แล้วก็หมุนดูว่านี่ทะลุก็เสร็จ นี่เห็นไหมเสร็จแล้วเราก็ตั้งค่าให้มันคลิกตรงนี้ มันจะได้กลับมาเป็นมุมมองที่โอเค เราก็จะเจาะด้านนี้นะทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ เนี่ยด้านเนี้ยกับพื้นผิวข้างใต้ทะลุไปตามแนวยาว เราก็ต้องสเก็ตฝั่งขวาเนี่ยนะสเก็ตฝั่งขวาเนี่ย ก็เหมือนเดิมเราก็คลิกสเก็ตแล้วก็คลิกสเก็ตเนี่ยมันก็จะถามว่าจะสเก็ตตรงไหน เราก็คลิกตรงนี้ปุ๊บนะจุด origin มันก็จะมานี่ละจุดแดงๆ ตรงเหลืองๆนี้ก็จะหายไป ทีนี้เราจะให้มันตั้งฉากเราก็เลือกปุ๊บมันก็หันมา หลังจากนั้นเราก็วาดสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็เลือกรู้สึกตรงนี้จะกว้าง 30 แล้วก็สูง 5 สูง 5 แต่มันเราวาดเลยลงมาก็ต้องเป็น 10ตอนนี้พอเป็น 10 ปุ๊บตรงนี้มันจะ 5 เองนะคราวนี้เราวาดเลย เราก็ต้องตัดครึ่งมัน เราก็วาดเส้นตรงตัดครึ่งมัน เนี่ย ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ใช้เครื่องมือกรรไกร ตัดส่วนที่เกินทิ้งออกไป วิธีตัดก็คือพอคลิกเครื่องหมายกรรไกรปุ๊บ ให้เราเริ่มลากจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยคลิกเมาส์ลากนะกดคลิกเมาส์ค้างคลิกเมาส์ซ้ายค้างลากผ่านมันจะตัด อยากตัดอันไหนก็ลากผ่านอันนั้นเนี่ยตัดหายไปเลยเห็นไหม แล้วก็ตัดไอ้เส้นปะนี้ด้วยข้างในเนี่ย โอเค แล้วเราก็มาเช็ค dimension ข้างๆอีกรอบว่าได้5ไหม ได้5โอเคถ้ามัน5อยู่แล้วก็ติ๊กถูกไป เสร็จแล้วเราก็จะ extrude cut แล้วก็คลิก extrude cut แล้วก็หมุนดู นี่มันคัดไปแค่นี้เห็นไหม เราต้องเลือก to all ให้มันคัดให้สุดนี่ ปึ๊บ โอเคคัดสุดแล้ว ต่อมาด้านบนเราก็จะสเก็ตเกือกม้า โอเคเราก็มาดูโจทย์ เราจะทำตรงเกือกม้า นะ ทีนี้เราก็ต้องวาด ยึดที่จุดศูนย์กลางเราต้องวาดจุดศูนย์กลางก่อน ให้ห่างจากขอบซ้ายมา15มิล แล้วก็วาดวงกลมจากจุดศูนย์กลางออกไป2วง
ป๊าป๊าดูหนูสิดูของหนูดิ
นะ จ้าแป๊บนึงลูกป้าสอนกัน เสร็จแล้วก็ ด้านนอกรัศมี10แปลว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง20เนาะ ด้านในเนี่ยหดลงมา5เนาะ ก็กลายเป็นว่า เส้นผ่านศูนย์กลาง10กับ20เนาะเห็นความหนาตรงนี้ไหมเนี่ยความหนา5เนี่ยคือความแตกต่าง ห่างกัน5เราก็สเก็ต เหมือนเดิม มันก็ถามสเก็ตตรงไหนเราสเก็ตข้างบนนี้ก็คลิก พอคลิกปุ๊บก็ตั้งฉาก เลือกด้านบนนี้ โอเค เลือกแบบนี้นะครูถนัดแบบนี้เธอถนัดแบบไหนก็ทำมา ต่อมาจุดคือแบบนี้นักเรียนดูนี่ อันนี้คือจุดนะเครื่องหมายจุด จุดปุ๊บ เราก็ เอาเมาส์มาชี้ให้มันขึ้น snap ตรงจุดกลาง แค่ชี้อย่างเดียวนะไม่ได้คลิกนะแล้วก็ลากออกมาทางขวาตามเส้น ลากออกมานี้ไม่มีการคลิกนะแค่เลื่อนเมาส์ออกมาเฉยๆมันจะได้วางอยู่บนแนวแกนกลางคราวนี้คลิกหนึ่งทีเพื่อวางจุดปุ๊บ พอวางจุดเสร็จแล้วเราก็มากำหนดระยะห่างก็คือจากตรงจุดนี้ กับขอบซ้าย แล้วก็โยงขึ้นมานี่16ใช่ไหมมันเกินเราต้องเท่าไหร่15แล้วก็ใส่เลข15มันก็จะขยับเข้าไป ต่อมาก็วาดวงกลมจากจุดศูนย์กลางอันนี้ ปึ๊บ
ยังกินข้าวยังลูก
ปึ๊บ แล้วก็วาดวงข้างในอีกวงซ้อนไปเลยก็ได้โอเค แล้วก็เรามา dimension ข้างนอกนี้ เขาต้องการรัศมี 10 แปลว่าเราต้องใส่ 20 เพราะเราเวลาใส่เราต้องใส่ค่าเส้นผ่าศูนย์กลางเห็นไหม
แม่ดูดิไข่แดงที่
ข้างใน 10 10 พอดีเลย ใส่ 10 โอเค แล้วจากนั้นเราต้องวาดให้เป็นเกือกม้าเราก็วาดเส้นตรง ทีนี้เราต้องเริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากจุดเนี่ย ข้างล่างนี้ก็ได้เนี่ย ไม่เอาอย่างนี้นะถ้าเอาอย่างเงี้ยมันจะเริ่มจากขอบตรงนี้เราจะเริ่มจาก ตรงจุดเนี่ยจุด4จุดเนี่ยขอบเนี่ยเห็นไหมมันมีจุด guideline ให้แล้วเราต้องทำเอาเมาส์ชี้ให้เป็นสีส้ม ปุ๊บ แล้วก็คลิกหนึ่งที แล้วก็ลากเมาส์มาทางซ้ายเลื่อนเมาส์มาทางซ้าย พอมันไปโดนตรงเส้นข้างๆปุ๊บก็คลิก แล้วก็ลากขึ้นมา ลากตามแนวเส้น guideline ขึ้นมา ลากขึ้นมาให้เส้นนี้มันขึ้น ให้เส้นแนวเล็งเนี่ยมันจะมีแนวเล็ง ถ้าไม่ขึ้น เราก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ก่อนแล้วลากกลับไปก็ได้ แค่ชี้เฉยๆนะถ้าเธอคลิกปุ๊บมันวาดเส้นเลยนะ ปุ๊บ เราก็วางแล้วก็ลากกลับมา พอขึ้นสีส้มตรงนี้ปุ๊บ ก็คลิก เสร็จแล้วเราสุดแล้วอ่ะมันจะให้ไปต่อเรากด ESC ESC คือปุ่มที่คีย์บอร์ดด้านซ้ายบน คลิกทีหนึ่งมันก็จะเอาไอ้ ดินสอออกให้
น้ำมาแล้วอยู่นู้นอ่ะ
แล้วเราก็ทำแบบเดียวกับกันกับ
ป๊าป๊า
วงในก็คือขอบนี้ คลิกปื๊ดลากมา คลิกปึ๊บ พอมาเจอเส้นพอเส้นสีน้ำเงินมันขึ้นเห็นไหม เส้นจางๆอ่ะ เส้นปลาสีน้ำเงินขึ้นปุ๊บเราก็คลิก แล้วก็ลากมาตามเส้นเนี่ย เส้นเหลืองๆเนี่ย เนี่ยนะปึ๊บ โอเคแล้วก็ ESC ทีนึง เสร็จแล้วมันไม่เป็นเกือกม้าเราต้องใช้กรรไกรตัดแล้วก็ตัดเลย เราจะตัดตรงกลางนี้นะปุ๊บแล้วก็ลากต่อมาตรงกลางนี้นี่ตัดไปเลยแล้วก็มีตรงนี้ ปุ๊บ ปุ๊บนี่โอเค ไอเส้นนี้ตัดไม่ได้นะเส้น dimension เนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่เส้นไงเนี่ยเห็นป่ะตัดไม่ออก ทีนี้พอเป็นเกือกม้าแล้ว เราก็ ซูมออกมา เราจะต้องทำอีกฝั่งหนึ่งด้วยทีนี้เราจะไม่วาดใหม่มันเสียเวลาเราจะ copy ไปเลย <coughs> จะ copy ด้วยการใช้เครื่องหมายกระจกเครื่องหมายนี้นะ แต่ก่อนอื่นเราต้องสร้างกระจกขึ้นมาก่อนเราจะสร้าง center line เราก็เลือก center line คือทำหน้าที่เหมือนกระจกอะเราก็เล็งเนี่ยตรงกลางเนี้ยให้เส้นปะมันขึ้นเงี้ย แล้วก็คลิกทีนึง แล้วก็ลากลงมา ลากให้มันผ่านเส้นจุดกลางเนี่ยนะ แล้วก็คลิกอีกทีนึง แล้วก็กด ESC ออก
มันเริ่ม หลอกผมนะ
หลังจากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ mirror mirror แปลว่ากระจก
จะทำยาสีฟันนะตามมัน
มันก็จะมีกล่องเครื่องมือมาให้2กล่อง กล่องนี้มันก็ถามว่าเราจะ mirror อะไร เราจะสะท้อนอะไร เราก็คุมดำอันนี้เลย คุมดำ
แช่น้ำแข็งไว้
ทั้งรูปตัว U นี่เลย
จะ
เนี่ยครูก็เลือก <coughs> คลิกเมาส์ลากตั้งแต่ตรงนี้นะ
แล้วน้ำแข็งตกแตก ใส่ละ
ไปจนถึงข้างล่างนี้เลย มันก็จะครอบคลุมทั้งหมด ปื๊ด ปล่อยเมาส์ นี่เห็นไหม
แม่ต้องไข่หมด
เราต้องเลือกทั้งหมดนะ เนี่ยมันก็จะมาเนี่ย มีทั้งจุด มีทั้งลาย อาร์คนี่คือส่วนโค้ง2อันเห็นไหม
หนูช่วยนะ
ต่อมาให้เรามาคลิก
ทีนี้แม่
กรอบสี่เหลี่ยมอันนี้
ทอด
พอคลิกปุ๊บ มันจะถามว่ากระจกอยู่ไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันไหนคือกระจก
อย่าเพิ่ง
เนี่ยเราวาดไว้เราก็มาคลิกเส้นนี้
หนูจะใส่ข้าวโพดไปด้วย
พอเป็นกระจกพอคลิกกระจกปุ๊บ มันก็จะสะท้อนไปอีกฝั่งของกระจกดูนะ
ใช้กรรไกร
ปุ๊บนี่ไง มันสะท้อนไปฝั่งนี้ เสร็จละติ๊กถูก
หนูจะไม่ใช้มือเพราะว่า
นี่ มี2อันละ
เดี๋ยวมือเดี๋ยวเลอะแต่อันนี้ไม่เลอะ
เราหมุนดูดิ โอเค เราก็เติมเนื้อขึ้นไป คราวนี้ไม่ extrude cut นะ ถ้า extrude cut มันเจาะลงไป เราจะเติมเนื้อเรา extrude ธรรมดา ความสูงเท่าไหร่ ความสูงสัก สมมติครูเลขที่14ครูก็ใส่14อย่างเงี้ย แล้วก็ enter
เปิดไฟจ้ะ
ได้ละ ข้างใต้ โอเค ข้างบน โอเค คราวนี้ตรงเนี้ย รู้สึกตรงข้างในเกือกม้าเราต้องเจาะด้วย
ไม่ใส่เยอะขนาดนั้น
เนี่ยเห็นไหม
ไม่ค่ะ
ข้างในเกือกม้าตัว U ตัวเล็กข้างในเนี่ย เราต้องเจาะลงไปด้วย เราก็ต้องวาดสเก็ตอีกอันนึง
ชอบกินเผ็ดๆค่ะ แม่เราเป็นแม่ค้าสองคนกันไหม
เราก็ต้องวาดสเก็ต ปุ๊บมันก็ถามจะสเก็ตตรงไหนเราก็เลือกสเก็ตตรงนี้
ที่เราวันนี้เราจะทำ อะไรให้คนนั้นกินดีอะเขาชอบทำเผ็ดๆให้เขา
คลิกไปแล้วนะ พอคลิกตรงข้างในนี้แล้วปุ๊บ เราก็มาตั้งให้มัน
เราไม่ได้ซื้อมาเราลืม
ตั้งตรงปุ๊บ
ฉันจะทำไข่ดาวแบบเผ็ดๆให้คนนั้นกิน
คราวนี้เราก็วาดทับเส้นไปเลยก็ได้ นะ เนี่ย เราก็วาดทับเส้นไปเลย
ไข่เจียวอร่อย
เนี่ย
ด้วย
พอเอาเมาส์เล็งตรงจุดปุ๊บก็คลิก คลิกปุ๊บก็ลากมา
เนี่ย
ให้มันพอดี พอมันพอดีปุ๊บก็ วาด เส้นตรง ปุ๊บ คลิกปุ๊บ
ใส่ปลาใส่แครอท
คลิกปุ๊บ แล้วก็กรรไกรตัดของข้างใน นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นรูปเกือกม้า
ไม่ติดแก๊สหรอ
เสร็จแล้วเราก็มาวาด center line เพื่อที่จะ copy ไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวฉันจะไปซื้อต้มยำเธอห้ามก ประตูให้คนอื่นนะ
เสร็จแล้ว
ถ้าเธอขายหมดเดี๋ยวฉันอาจจะไม่มีอะไรกินนะ
เราก็ mirror
เดี๋ยวของฉันหมด
คลุมดำอันนี้
เดี๋ยวฉัน
ปุ๊บ
ถ้าใครมาซื้อเธอปิดร้านเลยนะ
นี่แล้วก็คลิก กล่องนี้แล้วก็เลือก
เธอปิดร้านไว้ อ่ะเดี๋ยวฉันให้ iPad
กระจก เลือกปุ๊บมันก็จะกระเด้งไปฝั่งนู้นเองเห็นไหม
เธอจะมาให้ iPad ฉันทำไมฉันไม่อยากดู iPad ดูน้ำปลา
เนี่ย ก็ติ๊กถูก แล้วก็หมุนดู
ไม่
โอเค
ฉันอะให้เธอเล่นเกม
คราวนี้ก็เจาะเลย
ฉันไม่เล่นเกมเพราะฉันไม่ชอบ
extrude cut
เดี๋ยวแลกของเล่นละกัน
พอคัดปุ๊บเราก็ดูดิมันทะลุไหม
เธอก็เดินนะฉันว่าเธอ
เดี๋ยวไปซื้อต้มยำก่อน
อ้าวมันไม่ทะลุนี่หว่านะมันไม่สุดอ่ะเนี่ย เราก็มาเลือก to all
ไม่มีต้มยำ
นี่ ทะลุลงไปเลยเห็นไหมก็ติ๊กถูก
มีแต่
นี่
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะเราก็เลือก แบบ3มิติ ปึ๊บ เสร็จก็เซฟ
ก๋วยเตี๋ยวมีคนซื้อหมดแล้วเรามาทำก๋วยเตี๋ยวกันกินกันเองนะ
ตามกระบวนการ